ค่าตัวเอาไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรและทีมที่ซื้อครับความบรรลัยก็เกิดขึ้นจากค่าตัวหนึ่งร้อย ยี่สิบกว่าล้านเหลือยี่สิบล้านยูโร สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆคมชัดลึกกับคมติดขอบนะครับวันนี้เจอกับบก.ไช้เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ไช้มี เรื่องของการย้ายตัวของนักเตะคนหนึ่งครับซึ่งเมื่อย้อนหลังกลับไปสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ ทั่วโลกจับตามองเลยเขาบอกว่าแม่งเก่งแบบคริสเตียโนโรนัลโดเลยนั่นก็คือเจาเฟลิกซ์นะครับอดีตนักเตะของทีมสโมสรอย่างเบนฟิก้า นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่ว่าเจาเฟลิกซ์เนี่ย เคยเก่งมากๆเคยเป็นที่ฮือฮาเคยเป็นเจ้าของค่าตัวร้อยกว่าล้านยูโรเมื่อวัยเพียงแค่อายุ สิบแปด สิบเก้า ปีเท่านั้นเองอะไรมันจะเก่งขนาดนั้น บก.ไช้เห็นข่าวล่าสุดครับของเจาเฟลิกซ์ในการที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีทีมที่เคยยืมตัวเขามาต้องบอกก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยเจาเฟลิกซ์เนี่ยเป็นนักเตะก่อนหน้านี้เป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดทีมตาหมีครับซึ่งซื้อตัวเขาไปในตอนนั้นด้วยค่าตัวที่บอกว่า แม่งเมากาวหรือเปล่าก็ไม่รู้หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรกับ เด็กอายุ สิบแปด ปีเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับตอนนั้นเบนฟิก้าเนี่ยได้ตัวนักเตะดาวรุ่งคนนี้ขึ้นมานะครับแล้วเฟลิกซ์ก็เฉิดฉายโดดเด่นมากครับเล่นแบบโชว์ของอ่ะขายของอ่ะ อายุ สิบแปด ติดทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็ประเดิมสนามด้วยการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูได้ในเกมที่โอ้โหเบนฟิก้าเจอลิสบอนด้วย โอ้โหแม่งสุดยอดเลยเด็กคนนี้ นะฮะอัจฉริยะจริงๆสิบห้าประตู เก้าแอสซิสต์ในฤดูกาลแรกตอนนั้นอายุ สิบแปด ใครจะเชื่อครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับเบนฟิก้า ทุกคนบอกโอ้โหไอ้นี่มันสุดๆค่าตัวเอาไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรและทีมที่ซื้อครับ ความบรรลัยก็เกิดขึ้นนั่นคือแอตเลติโกมาดริด ซื้อไปครับด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโร ไปอยู่กับตราหมีปรากฏว่าใครก็บอกตราหมีแม่งได้ของดีแล้วงานนี้มึงเอ้ยนะครับ แล้วก็ เจาเฟลิกซ์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับใช้เวลาปรับตัวในลาลีกาอยู่ไม่กี่เกมอ่ะ มีอยู่เกมนึงครับเจอเกตาเฟ่แม่งลากคนเดียวหกสิบ หกสิบกว่าเมตรครึ่งครึ่งสนามกว่าๆเข้าไปยิงประตูแฟนบอกเอาแล้วตาหมีมึงได้ของดีแล้วงานเนี้ยสุดๆแต่ครับทุกอย่างมันก็พังคืนเพราะหลังจากนั้นเอ๊ะทำไมเจ้าเฟลิกซ์แม่งเล่นไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหนูคนนี้ปรากฏว่าครับ เฟลิกซ์นะครับอยู่ๆก็แผ่วไป มีคนไปสัมภาษณ์อองตวนกริสมันครับซึ่งเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่อยู่ในทีมตราหมีกริสมันบอกว่าไม่ยากเลยครับเฟลิกซ์ มึงต้องเข้าใจนะครับมาอยู่ในทีมนี้ไม่มีใครใหญ่กว่าทีมประมาณว่าเจ้าเฟลิกซ์ถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงไปเล่นคนเดียวเหอะเจริญยากและที่สำคัญนะครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นก็คือเจ้าเฟลิกซ์นั้นไม่ถูกกับเอลโชโล ดิโก้ซิเมโอเน่กุนซือของทีมครับในเมื่อคุณไม่ถูกกับหัวหน้าคุณ ความชิบหายก็เกิดขึ้นทันทีในการทำงานซึ่งแน่นอนครับเจ้าเฟลิกซ์ให้สัมภาษณ์ครับเขาไม่ชอบตราหมีเลยเล่นแบบนี้เล่นแต่เกมรับ ผมไม่ถนัดเลยเอลโชโลพอได้ยินข่าวก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรขายแม่งเลยนะครับแต่ราคามันสูงเนี่ยสิใครมันจะซื้อไหวนะครับมีหลายทีมครับที่ สนใจจะซื้อนะครับแต่ว่าซื้อไม่ไหวเพราะค่าเหนื่อยแพงเชลซีก็เลยลองนะกูยืมแล้วกันเฉพาะค่ายืมสิบล้านปอนด์ครับต่อหนึ่งฤดูกาลแล้วมึงต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มด้วยซึ่งค่าเหนื่อยน่าจะมหาศาลพอสมควร พอเชลซีได้ลองแล้วแม่งจะซื้อขาดก็ไม่ได้เพราะแม่งก็เดี๋ยวจะดีแม่งก็ไม่สุดแย่ก็ไม่สุดอ่ะไม่เป็นไรกูยืมก่อนแล้วกันฤดูกาลต่อมาบอกอันกูไม่ไหวแล้วกูไม่ยืมแล้วเพราะกูยังงงอยู่เลยตัวกูยังเยอะแยะอยู่เลยบาร์เซโลนาบอกฤดูกาลที่ผ่านมาอ่ะนั้นกูยืมแล้วกันบาร์ซ่าก็อยากได้แต่ไม่มีเงินซื้อครับก็อยู่ไปหนึ่งฤดูกาลสุดท้ายกลับมาตราหมีและอย่างที่บอก ข่าวล่าสุดครับตอนนี้เชลซีตัดสินใจซื้อจากค่าตัวหนึ่งร้อย ยี่สิบกว่าล้านเหลือยี่สิบล้านยูโรในปัจจุบันอ่ะเชลซีบอกงั้นกูซื้อแล้วกัน นี่คืออนาคตของเจ้าเฟลิกซ์ครับในการย้ายตัวใน ฤดูกาลนี้ ติดตามดูครับตอนนี้เขาเป็นนักเตะของเชลซีแล้วและ มันจะเล่นยังไงวะเชลซีเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะเล่นตำแหน่งไหนด้วย ใครเป็นแฟนฟุตบอลลองดูนะว่าเจ้าเฟลิกซ์เขาจะกลับมาแจ้งเกิดได้ไหมแต่คราวนี้ไม่ได้ยืมแล้วนะเชลซีซื้อขาดครับก็มาติดตามดูกันในพรีเมียร์ลีกกับผลงานของเจ้าเฟลิกซ์ในฤดูกาลนี้นี่คือคมติดขอบครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ